เอาละครับกลับมาชมกันอีกครั้งนะครับสำหรับพิธีมอบรางวัลในรุ่นเมื่อสักครู่นี้ก็ผ่านไปนะครับก็จะเป็นรุ่นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ซี นะครับใหญ่ขึ้นนะครับรุ่นนี้เราจะแข่งขันกันทั้งหมดสิบสามนาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับก็มีรถทั้งหมดสิบห้าคันครับคุณนัทครับ
ขอบคุณครับคุณสราวุธครับหมายเลขเจ็ดครับชยางกูลโกษาจันทร์วังน้อยมอเตอร์ครอสทีมอยุธยาหมายเลขสิบรัฐพลกุลบาง จากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมปราจีนบุรี หมายเลขสิบเอ็ดวุฒิพันธ์กัลยาณพันธ์คาวาอิศรีประจันเอทีชัตเตอร์เสดมโคราชลานมันบุญยดิเรกแต่งรถโคราชเสเอรังสิตฟิตเนสวิโรธบ่อไทยโคราชอูเบิร์ตทีจีพิมายสุรชัยแอร์ไดนาโมพิมายซอเมโคราชจังหวัดนครราชสีมาสิบสองอัครเดชอาสายุทธคาวาอิศรีประจันเอทีชัตเตอร์เสดมโคราชลานมันบุรีเรกแต่งรถโคราชเสเอรังสิตฟิตเนสวิโรธบ่อไทยโคราชอูเบิร์ตทีจีสุรชัยแอร์ไดนาโมพิมายซอเมโคราชนครราชสีมาสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิววิริยะมุกดาฟาร์มอิเดมิสุชัยยันเอ็มเอ็กแคมป์ทีมมุกดาหารสามสิบเจ็ดชัยนันท์ชัยรบยามาฮ่าเคสี่สิบห้าแม็กซิมาร็อกช็อปซีรีอาสมุนไพรพรหมรังสีจัดวันทีมกรุงเทพสามสิบเก้าพรพลงามการมุกดาหาร ห้าสิบเอ็ดธีรเมธแซ่อึ้งเสียเปิ้ลสั่งลุยพีทีทีลูบิแคนดีไอดีดันหลบตำรวจบินจันทบุรี แปดสิบเจ็ดบรรจวิทย์ดำรงเลิศเกียรติบีบอยระยอง ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี พี ซี วาย จ่าเอพิษณุโลกระยอง เก้าสิบสามเตโชดมมีแสงมีแสงคอนทักชั่นหมู่บ้านกลางเมืองกังโพนมอเตอร์แรกไทยแลนด์ ไอ ดี เค เรสซิ่งตลาดใหม่หม้อน้ำครัวทิศเทืองเพชรเจ้าพระยาฟาร์มบุญส่งคอนกรีตสิบเอ็ดซุปเปอร์ไบค์ช่างเวกเมืองสิงห์สระบุรีเก้าสิบเก้ารัชชานนท์ศรีปัดฮันเตอร์มอเตอร์สปอร์ต อิปปอนไทยแลนด์เอ็มเอ็กแคมป์ จันทบุรีหนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พาณิชย์ไทยวังน้อยมอเตอร์ครอสสนามหนองว่า ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี สัญญาทีมบ่อลูกรังออมแอมบริษัท ที วี เค อินเตอร์เนชั่นแนลน้ำมันเครื่องอีเดมิสึบริษัทอัมพันธ์การช่างบุรีรัมย์หนึ่งสามห้าชยางกูลชนะภัย เค เอส Training ไร่เกตกุศลทีมสุราษฎร์ธานีหนึ่งสี่สี่คมกริชจุมชนะวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมอยุธยาสี่เก้าหนึ่งศักดิเดชจันพรามจังหวัดระยองครับ ทั้งหมด สิบห้า คันด้วยกันครับ ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศของหน้า gate start ครับ
เอาละครับสิบห้าคันด้วยกันนะครับ แต่ละคันนั้นก็จะมีสปอนเซอร์นะครับให้การสนับสนุนนะครับกล้องไปจับอยู่ที่หมายเลขสามสิบห้านะครับหมายเลขสามสิบห้าก็ณัฐพลปัญญาเครือนะครับ หมายเลขตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยนะครับ นี่ก็ล้วนแต่เป็นตัวเต็งๆนะครับ พรพลงามการนะครับ นี่ก็จากภูเก็ตนะครับ
รุ่นนี้จะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ ซี นะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของนักแข่งมือใหม่นั้นก็ขยับขึ้นมานะครับ อย่างอัครเดชอาสายุทธหรือว่าโจโจ้เนี่ยหมายเลข สิบสอง นั้นก็เมื่อช่วงเช้านี้ทำการแข่งขันแล้วก็คว้า the winner ของโนวิชไปเรียบร้อยนะฮะก็ถือว่าสุดยอด แต่เดี๋ยวในรุ่นนี้นะครับเป็นการไต่เต้าขึ้นมาอีก เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เราจะมาชมกันครับ
เอาละครับตอนนี้รถเรา engine start ติดแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับคุณอนุชาสาครนะครับบอกว่า เอฟ ซี สนามไทยแลนด์นะครับขอบคุณด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ป้าย engine start นะครับชูขึ้นแล้ว สามสิบวิครับ ป้ายสามสิบวิ กรรมการชูป้ายของเราก็คือโอโคกกวดนะครับ หรือว่าหนุ่มโอโคกกวด สิบห้าวิครับ
และก็ ห้า วินาทีสุดท้ายครับ
ครับบางหิมชมอยู่ด้วยนะครับสมชายและกา
ภายในห้าวินาทีนี้ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้ว
เอาแล้วครับรู้สึกว่าจะเป็นหมายเลข เอาสามห้าหรือเปล่าณัฐพลปัญญาเครือนะครับแต่ว่ามีวงในเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับอันนั้นแน่มองเห็นเลยครับวงในโดนเสียบเข้าไปแล้ว ยังมองไม่ชัดเจน
โอ้ไม่ใช่แล้วครับตอนนี้มองไม่ชัดนะครับต้องขออภัย สามสิบห้านะครับไม่ใช่ครับสามสิบเก้านะครับพรพลงามการนะครับพรพลงามการ
สามสิบเก้า อ่า สามสิบห้านั้นอยู่วงนอกนะฮะก็โดนเสียบบานออกไปเล็กน้อยสามเก้าขึ้นมาครับสำหรับ บี เอ็ม ครับแล้วก็ตามด้วย
ตามด้วย
ธนพานิชชัยครับ
ตองหนึ่งนะครับธนรัตน์พานิชไทยนั้นก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์นะครับเอาละครับ
โอ้โหรู้สึกโอ้ยขึ้นมาเลยครับ
โอ้ ยขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแบบ
มาขึ้นมาแบบ
หันมองซ้ายนี่มาทางขวาเลยนะครับธนรัตน์พานิชไทยกระโดดขึ้นมานะครับ
อะไรเกิดขึ้นครับอะไรเกิดขึ้นกับ บี เอ็ม ครับอยู่ดีๆช็อตไปดื้อๆเลยครับหมายเลขสามเก้า
รถอาจจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ
อ้าว สามห้ามาครับแล้วก็ตามด้วยชัยอนันต์ชัยรบครับแล้วก็อัครเดชอาสายุทธครับหนึ่งสองสามสี่ตามนี้ครับ
เอาละครับ
เช่นเคยครับธรัตน์พานิชไทยณัฐพลณัฐพลปัญญาเครือนะครับแล้วก็ชัยนันท์ชัยรบ และตามด้วยอัครเดชอาสายุทธครับหมายเลขสิบสองในตำแหน่งที่สี่นะครับ โอ้โหในกลุ่มหลังเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ บี เอ็ม นะครับช็อตไปเลย
เห็นรถสะบัดนิดนึงนะครับหันมามองนะครับแล้วก็รถหยุดไปนะครับ
อย่าบอกว่าโชว์ขาดอีกนะ
ไม่แน่นะครับไม่แน่ครับธนรัตน์พานิชไทยครับตอนนี้ขึ้นมานำเป็นอันดับหนึ่งนะครับหมายเลขตองหนึ่งตามมาด้วย
เอาละ ถ้างั้น
หมายเลขสามสิบห้าครับณัฐพลปัญญาเครือ
ถ้างั้นก็มวยถูกคู่แล้วครับชัยอนันต์ชัยรบณัฐพลปัญญาเครือ
โอ้โห เนี่ยแหละครับ
ธรัตน์พานิชไทย
หนึ่งสองสามเนี่ยแหละครับดูนะครับ หมายเลขสาม
โอ้ยหลุดรถครับ
โอ้ยธนรัตน์ไทยหลุดครับ
ตองหนึ่งนะครับธรัตน์พานิชไทย
<laughs> มา
ชนแรงไปหน่อยครับชนแบงค์แรงไปหน่อยออกมาด้านนอกครับทำให้เสียจังหวะครับชัยอนันต์ชัยรบขึ้นมาเลยครับ
ชัยอนันต์ชัยลบนะครับตามมาด้วยหมายเลขสามสิบห้าณัฐพลปัญญาเครือนะครับ
มาเป็นตำแหน่งที่สองครับส่วนที่สามตอนนี้กลับกลายเป็นเปลี่ยนเลยนะฮะโอ้โห แม่เสียดายจริงๆกับหมายเลขตองหนึ่งนะครับออกวงนอกแล้วไปกระแทกนะฮะ
สามสามสิบเจ็ดนั้นมาอีกแล้วนะครับมหาชัยอนันต์ชัยลบนะครับยามาฮ่า เค สี่สิบห้า แม็กซิมาล็อกช็อป ซี ซี อาร์ จัดวันสมุนไพรพรหมรังสีมาอีกแล้วครับท่านสมุนไพรพรหมรังสีนะครับ
โอ้โห
โอ้โห จะเอาทุกรางวัลเลยหรือไงเนี่ยฮะพอเฮียตรงมานี่นักแข่งของเรานี่บิดระเบิดเลยนะครับบิดแบบคันเร่งเปิดตลอดเลย
ตอนนี้อัครเดชอาสายุทธที่สี่นะครับหมายเลขหนึ่งสามห้าชัยยังกูลชนะภัยนะครับโอปอมาที่ห้า โอ้โหเด็กใต้นะครับขึ้นมาสอดแทรกในเกรดสี่
ครับส่วนเตชะดมมีแสงนั่นก็ตอนนี้กำลังไล่ทำอันดับอยู่เช่นกันนะครับก็อยู่กลุ่มนำเช่นกันอยู่อันดับหกหรืออันดับเจ็ดประมาณนี้นะครับสำหรับเตชะดมมีแสงหมายเลขเก้าสิบสาม
เราจะมาลุ้นกันนะครับตอนนี้ว่าในกลุ่มหลังจะมีใครขึ้นมาไล่นะฮะโดยเฉพาะอัครเดชอาสายุทธแต่ว่าในส่วนของอัครเดชอาสายุทธนั้นเป็น the winner ของมือใหม่นะก็ไม่ได้ผ่านเขาง่ายๆเช่นเดียวกันเราต้องมาดูกันนะครับว่าอัครเดชอาสายุทธนะครับ หมายเลขสิบสองตำแหน่งที่สี่แต่ว่าในกลุ่มหลังนี่เป็นนักแข่งเกรดซีหลายคนครับ
ครับผมตอนนี้ผู้ชมทางบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเพลงปุมดิกนะครับหรือว่าจะเป็นตุ้ยเต้าถึง หรือว่าจะเป็น พี่ปูของเรานะครับ ต่างก็บอกว่า เอฟ ซี การแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับป้านี่คือการแข่งขันในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ซี นะครับ
ครับ
ภาพที่เห็นอยู่คือหมายเลขตองหนึ่งครับธนรัตน์พานิชไทย
เอาละครับและหมายเลข
เอาละครับ เตโชดมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ เอาละครับเตโชดมมาแล้วครับตอนนี้เตโชดมนั้นพยายามที่จะไล่นะครับเพื่อที่จะขึ้นหมายเลขหนึ่งสามห้าชยางกูลชนะภัยครับ
ก็มีความพยายามนะครับสำหรับหมายเลขเก้าสามนะครับเตโชดมมีแสงนะครับคนนี้ก็ ร้อนแรงเช่นกันนะครับสำหรับเตโชดมนะครับ
ก็เป็นดาวรุ่งนะฮะต้องบอกว่าเป็น rookie เลยล่ะคนนี้นะครับเสียดายที่เราไม่มีพิธีมอบ
ใช่ครับ
Champion Award ไม่งั้นจะได้ Rookie of the Year เลย
ครับขอบคุณนะครับคิดถึงนะป๋าเจ๋งแล้วก็เจ๊หมูกบินบุรีทราบว่า สนามหน้าจะมาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณนะครับคิดถึงนะครับสำหรับป๋าเจ๋งเจ๊หมูนะครับ
เอาละครับ
จริงดิจริงดิ
เอาละครับตอนนี้ชยางกุลชนะภัยครับตอนนี้ขึ้นตำแหน่งมาแล้วครับขึ้นหมายเลขสิบสองอัครเดชอาสายุทธแล้วครับ หมายเลขหนึ่งสามห้ามาแล้วครับนี่ฮะชยางกุลชนะภัยครับ ขึ้นมาได้อีกหนึ่งตำแหน่งครับทำให้หมายเลขสิบสองอัครเดชอาสายุทธนั้นตกไปอีกหนึ่งอันดับครับ
และความมันและความสนุกสนานตื่นเต้นทั้งนี้ต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาพันธ์และสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย รถจักรยานยนต์ฮอนด้าจากบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดครับผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่ครับบริษัทคอมโมโตจำกัดผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี บริษัทอินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสิงห์จากบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดผลิตภัณฑ์โช้คอัพแคสซี่จากบริษัทสยามซับเพนชั่นอินโนเวชั่นสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
เอาละครับ
เอาละครับ
ตอนนี้นะครับชยางกูลชนะภัยเนี่ย เอาเอายางไปด้วยครับ
เอาละครับไล่ตามอันดับเลยครับอันดับหนึ่งหมายเลขสามสิบเจ็ดอันดับสองหมายเลขสามสิบห้าอันดับสามหมายเลขตองหนึ่งอันดับสี่หมายเลขหนึ่งสามห้าอันดับห้าหมายเลขหนึ่งสองนะครับส่วนเตชะดมมีแสงเก้าสิบสามนั้นอยู่ที่อันดับหกนะครับนี่ก็อันดับที่เราแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ
และตอนนี้ตำแหน่งได้เปลี่ยนนะครับหมายเลขสิบสองอัครเดชอาชายุทธนั้นขึ้นตำแหน่งจากหนึ่งสามห้ามาได้ครับเอาตำแหน่งกลับไปคืนครับ
ตอนนี้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางจันทบุรีนะครับคุณพี่เทวันโลมพันธ์ชมอยู่ด้วยนะครับคิดถึงนะครับคุณพี่เทวันโลมพันธ์นะครับ เอาละครับการแข่งขันของเรานะครับยังสนุกตื่นเต้นและเร้าใจท่านผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือว่าที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ แหมเชนเชนสองสามก็บอกสวัสดีครับด้วยนะฮะสวัสดีครับพี่เชนครับพี่โดมสวัสดแคทด้วยนะครับพี่โดมสวัสดแคท ฝากบอกพี่เชนด้วย อย่าคอมเมนต์โฆษกอะไรมากมายเลยเนาะ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยครับและตามด้วยหมายเลขสิบสองครับอัครเดชอาสายุทธครับ นี่ครับกล้องมาจับอยู่ที่เขาเลยครับธนรัตน์พานิชไทย
โอ้โหนี่ฮะลีลาการกระโดดของธนรัตน์พานิชไทยหมายเลขตองหนึ่งนะครับ กล้องจับอยู่ที่หมายเลขตองหนึ่งนะครับ นี่เป็นเด็ก เขาเรียกว่าอาจารย์โบ๊ทนะครับเป็นผู้ฝึกสอนให้เองนะครับสำหรับธนรัตน์พานิชไทย
แต่ตอนนี้อยู่อันดับที่สองครับอันดับที่สามนั้นเป็นหมายเลขสิบสองครับและอันดับที่สี่นั้นเป็นหมายเลขสิบครับรัฐพลกุลบางครับจากทีมงานของวังน้อยมอเตอร์ครอสครับ
ตองหนึ่งนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่สามนะครับ
ตอนนี้ตำแหน่งนะครับยังเป็นของหมายเลขสามสิบเจ็ดชัยนันท์ชัยรบนะครับตามด้วยณัฐพลปัญญาเครือธนรัตน์พานิชไทยนะครับอัครเดชอาสายุทธแล้วก็ตามติดมาด้วยรัฐพลกุลบางนะครับต้องบอกว่าชยางกุล <coughs> ในส่วนของชยากุลชนะภัยนะครับไปพลาดนะครับพลาดเล็กน้อย
ครับมาคิดถึงนะครับช้างสุรินทร์บอกว่าคิดถึงพี่ตู่บิ๊กบอส ช้างสุรินทร์
อ๋อ
เวลาการแข่งขันของเรานั้นผ่านไปแล้วแปดนาทีนะครับ ต้องไปจับอยู่ที่ผู้นำครับหมายเลขสามสิบเจ็ดชัยอนันต์ชัยลบครับในสังกัดทีมสมุนไพรพรหมรังสีนะครับมาแบบหล่อๆเลยนะครับสามสิบเจ็ดนี่ยาวๆเลย อย่าลื่นอย่าล้มนะยาวๆเงี้ยอย่าลื่นอย่าล้มถ้าอย่าลื่นจะล้มเสร็จแล้วก็อาจจะเสียตำแหน่งได้นะครับสำหรับชัยอนันต์ชัยลบ วันนี้ผู้จัดการใหญ่นั้นมาด้วยนะครับมากำกับเองด้วยเสียตรงวัดระฆังนะครับ
ก็การเกมการแข่งขันก็ยังดำเนินต่อไปนะครับสามสิบเจ็ดนั่นก็คือยังเป็นผู้นำอยู่ครับตามด้วย ตำแหน่งที่สองครับ ธนรัตน์พานิชไทย และยังมีหมายเลขสิบสองอยู่ในตำแหน่งที่สามครับอัครเดชราชายุทธและ
ผม
เรา
ตามด้วยรัฐพลกุลบางครับอยู่ทีมวังน้อย
เรามาดูตำแหน่งที่สาม สี่ ห้านะครับว่าเราจะเห็นว่าในส่วนของตำแหน่งที่สามที่สี่และที่ห้านะครับธนรัตน์พานิชไทยอัครเดชอาสายุทธแล้วก็รัฐพลกุลบางตอนนี้ติดกันอยู่สามคันนะฮะหนึ่งกับสองนี่ทิ้งห่างออกไปนะฮะ
สามคันเนี่ย ครับที่หนึ่งนี่ทิ้งกันนะส่วนสองสามสี่นี่โอเคเลย
สาม สี่ ห้าติดกันเลยครับตอนนี้นี่ครับ
สามสี่ห้าติดกันเลยนะ
ภาพจับมาแล้วครับคุณสลาวุธตอนนี้ภาพจับมาแล้ว
กลับมาแล้วครับ
ธนรัตน์พานิชไทยครับอัครเดชอาสายุทธแล้วก็ในส่วนของรัฐพลกุลบางครับ
อ่า อาติ
ต้องดูนะครับต้องดูตำแหน่งสาม สี่ ห้าตรงนี้เราแข่งขันกันที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตอำเภอชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับในรายการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยวันนี้เป็นสนามที่หกแล้วนะครับ
ครับ
เอาละครับเราจะเห็นว่าโจโจ้อัครเดชรู้สึกว่าในความคิดตอนนี้สำหรับธนรัตน์พานิชไทยเนี่ยเหมือนจะยังไม่เข้าที่เหมือนกับแหมเพี้ยนๆเล็กน้อย
ฮะรู้สึกว่าขี่กระดกกระเดกนิดหน่อยภาษาชาวบ้านก็บอกกระดกกระดก
อ้าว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 รัฐพลกุลบางรัฐพลกุลบางหมายเลขสิบครับที่ติดเข้ามาแล้วอัครเดชโอ้โห
อะไร
เอาละครับมาแล้วครับรัฐพลกุลบางหมายเลขสิบตีคู่ขึ้นมา มีหันมองครับโจโจ้หันมองเล็กน้อย รัฐพลกุลบาง เอาละครับสีเขียวทั้งคู่เลยนะครับสีเขียวทั้งคู่เลยครับคุณนัท
เอาละครับก็ตองหนึ่งนะครับอยู่ในตำแหน่งที่สองนั้นตอนนี้ก็ควบคุมในเรื่องของระยะนะครับแล้วก็ต้องระวังหลังด้วยครับเพราะว่าหมายเลขสิบสองนะอัครเดชนาสายุทธนั้นตามมาแล้วครับ
ครับผมไม่เชื่อหรอกคอมเมนต์เนี่ยน้องเชนสองสามก็บอกว่าบิ๊กบอสอยู่ในใจเสมออุ้ยตายตายหวานเจี๊ยบเชียวนะ <laughs> เอ้ามาชมการแข่งขันครับตอนนี้ภาพไปจับอยู่ที่หมายเลขตองหนึ่งนะครับ
ตองหนึ่งนั้นอยู่ตำแหน่งที่สองครับ
ธนรัตน์พานิชชัยครับ
หมายเลขสิบสองอัครเดชอาสายุทธนั้นมีพลาดเล็กน้อยครับทำให้หมายเลขสิบณขณะนี้ครับรัฐพลกุลบางจากวังน้อยครับตามติดเข้ามาแล้วครับ แม่ตีคู่เข้ามาด้วยครับหมายเลขสิบจะทำได้หรือเปล่าครับต้องดูครับ อัครเดชอาสายุทธนั้นจะประคองในเรื่องของตำแหน่งของตัวเองได้ไหมครับ
แสดงว่าธนรัตน์พานิชไทยเนี่ย ฝันใจของมือกล้องนะกล้องจับอยู่ตลอดเลยนะฮะธนรัตน์พานิชไทยหมายเลขตองหนึ่งนะครับ
แต่ต้องบอกว่าโจโจ้นี่อย่าพลาดนะครับรัฐพลกุลบางหมายเลขสิบเหมือนแบบว่าถ้าพลาดนิดเดียวนี่ขึ้นมาเลยนะฮะหมายเลขสิบที่เห็นตรงนี้เอาละครับพอมาตรงมีน้ำขังเล็กน้อยนี่โจโจ้นี่ก็ดูนะฮะมีอาการสายเล็กน้อยนะฮะแต่ว่ารัฐพลกุลบางครับหมายเลขสิบตีคู่ตีคู่วงนอกโอ้โหจังหวะไม่ดีครับ
แหมคุณกระชากเสียงเนี่ยผมตกกระใจเลยนะฮะตีคู่ไม่เป็นไรอย่าตีเข่าผมนะครับ <laughs> หยอกหยอกครับท่านผู้ชมครับมา เดี๋ยวจะโดนคอมเมนต์มาอีกนะฮะ เอาเป็นว่าไม่ว่ากันนะครับสนุกสนานกันนะครับนี่คือการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่หกนะครับที่ สนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีแห่งนี้นะครับ
โอ้โหหมายเลขสิบกับหมายเลขสิบสองนี่ไม่มีใครยอมใครครับตอนนี้รัฐพลกุลบางเอาแล้วครับตอนนี้ โอ้ เหมือนจะบอกว่าแพ้ทางก็ไม่ใช่ไม่เชิงครับ เรือเอาแล้วครับตอนนี้มาครับโอ้ยจังหวะไม่ดีครับ มีโดดกระแทกขึ้นไปเหลืออีกสองรอบการแข่งขันแล้วนะครับใช่ไหมครับ
เอาละครับอีกสองรอบแล้วนะครับขอให้พี่อุทัยสุขผ่องหรือว่าพี่บีของเราส่งแรงใจมาเชียร์ด้วยน้อยใจก็บอกไม่พูดถึงเขาเลยอ่าคิดถึงนะครับพี่บีนะครับอุทัยสุขผ่องนะครับหรือว่าพี่บีของพวกเรานะครับ เอาละครับการแข่งขันตอนนี้เหลืออีกสองรอบสนามเท่านั้นนะครับในรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ซี นี่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับความมันนั้นก็จะมันขึ้นเป็นลำดับนะครับ รุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่น ห้าสิบซีซีอายุไม่เกินเก้าปีนะครับและต่อเนื่องกันด้วยแปดสิบห้าซีซีอายุไม่เกินสิบสามปีและหลังจากนั้นรุ่นไฮไลท์ครับ เอ็ม เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ เอ นะครับ
กลับมาจับภาพสำหรับผู้นำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับชัยอนันต์ชัยรบจากสมุนไพรพรมรังสี เค สี่ห้า แม็กซิมานะครับ ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ the winner ของเขานะครับอีกไม่ไกลแล้วนะครับ เราจะเห็นในส่วนของ ชัยอนันต์ชัยรบในตอนนี้ตอนนี้ขับขี่แบบใจเย็นครับดูไม่เต็มที่แล้วนะครับไม่ต้องแลกแล้วตอนนี้
อันดับที่หนึ่งนะครับหมายเลขสามสิบเจ็ดอันดับที่สองหมายเลขสามสิบห้า อันดับที่สามหมายเลขตองหนึ่งอันดับที่สี่หมายเลขสิบและอันดับที่ห้าหมายเลขหนึ่งสองนะครับนี่คือรายงานผลนะครับ
อ้าว
ยังอย่างไม่เป็นทางการนะครับยังไม่เป็นทางการนะครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนไปแล้ว เอ้า
ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นหมายเลขเก้าสิบสามนะครับเตชะดมมีแสงนะครับ หายจากตรงนี้ไปเลยนะฮะหายจากจอไปเลย
และตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งรอบสนามครับหนึ่งรอบสนามสำหรับหมายเลขสามสิบเจ็ด
คุณอมร
ชัยอนันต์ชัยรบครับ กล้องจับอยู่ที่เขาครับและนี่คือผู้นำของเราณขณะนี้ ชัยอนันต์ชัยรบจากยามาฮ่าเคซีริมาแม็กซิมาร็อกช็อปซีซีอาสมุนไพรพรหมรังสีและ วินาทีต่อไปนี้ครับ เหลือเพียงอีก
นะ เขาเขาบอกว่าวินาทีต่อนนี้ไปสมุนไพรผมรังสีอีกแล้วครับท่าน
เข้าเส้นมาเรียบร้อยครับชัยอนันต์ชัยรบครับ
ว่าเจ๊หนุ่ยปรบมือนะครับส่วนเฮียตงบอกไม่ยืนใกล้ๆเจ๊หนุ่ยหรอกยืนไกลๆกัน <laughs> ผู้พันเพิ่ม
และอันดับที่สองผู้พันปลื้มครับ จากเสี่ยน้องสิงห์สองฝั่งคาราบาวแดงครับ ตำแหน่งที่สามย่องตามมาติดๆครับ
ไม่ย่องครับมาเร็วเลยฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม
ยาวอยู่ยาวอยู่หมายเลขตองหนึ่งนะฮะ มาพอสมควรครับ สำหรับธรัตน์พานิชไทยนะครับและรัฐพลกุลบางแล้วก็อัครเดชอาสายุทธครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการนะครับและกลับมาพบในช่วงของพิธีมอบรางวัลที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตครู่เดียวครับ
แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเจอกันครับ
กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่นะครับในบรรยากาศของการแข่งขันนั้นเราจะเห็นนะครับว่าในส่วนของรถแข่งทั้งหมดนี้นะครับเห็นแล้วก็อยากได้เหลือเกินโอ้โหแต่ละคันแรงๆทั้งนั้นนะครับแต่ท้ายที่สุดนี่ต้องบอกว่าในตำแหน่งที่หนึ่งนั้นนะครับนักแข่งหลายคนนี่ค่อนข้างที่จะเป็น วัยรุ่นวัยร้อนแรงเรียกว่าวัยฉกรรจ์นะครับกำลังแกร่งกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าเด็กๆทุกคนนะครับก็มีก้าวมาจากมือใหม่อย่างโจโจ้นะฮะ อัครเดชอาสายุทธนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดความแกร่งก็ยังต้องไปพ่ายแพ้ของรัฐพลคุณบางมันก็เป็นการบ้านที่เราต้องไปแก้ตัวใหม่สำหรับอัครเดชอาสายุทธครับและวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณอลงกรณ์อัจฉานุเคราะห์ จากผลิตภัณฑ์ยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี โดยบริษัทอินโนเวรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดครับจะให้เกียรติมอบรางวัลขอเรียนเชิญมอบให้กับตำแหน่งที่ห้าอัครเดชอาสายุทธครับคาวาซากิทาวาอิศรีประจันเอสทีชาร์เตอร์เสียดมโคราชรันมันบุดิเลกแต่งรถโคราชเสียเอลังสิตฟิตเนสวิโรจน์บ่อไทยโคราชอูเบิร์ตจีทีพี่ไมค์สุรชัยแอร์ไดโมพี่นาย ซอเมโคราชครับตำแหน่งที่สี่นะครับเป็นของรัฐพลกุลบางจากวังน้อยโมโตครอสปราจีนบุรีครับ ก็มีผลิตภัณฑ์ของอีเดมิสึมอบให้ด้วยนะครับ และเรียนเชิญมอบในตำแหน่งที่สามนะครับ ให้กับธนรัตน์พานิชไทยครับวังน้อยมอเตอร์คอร์สสนามหนองว่าบุรีรัมย์ ซีดีดีสัญญาทีมบอลลูกลังออมแอมบริษัททีวีเคอินเตอร์เนชั่นแนลน้ำมันเครื่องอิเดมิสึบริษัทอัมพันธ์การช่างครับ ตำแหน่งรองชนะเลิศได้แก่ณัฐพลปัญญาเครือคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิริยามุกดาฟาร์ม อิเดมิสึชยันเอ็มเอ็กแคมป์ทีมครับ และรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็แน่นอนสุดนะครับตรงนี้ ชัยอนันต์ชัยรบครับ โอ้โห นะครับจาก Yamaha เค สี่สิบห้า Maxima Lock Shop ซี ดี อาร์ จัดวันสมุนไพรพรมรังสีครับมีผลิตภัณฑ์ขจัดคราบฟอสคลีนเนอร์ครับ พร้อมทั้งผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอีเดมิสึครับขอเรียนเชิญถ่ายภาพนะฮะ ตรงนะฮะด้านข้างนี้เรียนเชิญท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับให้เกียรติร่วมถ่ายภาพแสดงความยินดีและก็เป็นเกียรติให้กับนักแข่งตรงนี้ด้วยครับและนี่คือสุดยอดของวัยฉกรรจ์หรือว่าวัยรุ่นนั่นเองครับขอเสียงปรบมือหน่อย ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปพบกับการแข่งขันรุ่นต่อไปเลยครับ